สำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นการอัปเดตกับการสอบกองทุน Topstep นะครับ หรือเป็นกองทุนฟิวเจอร์เนาะเพื่อนๆ หลังจากที่ผมสอบผ่านนะครับ ขั้นตอนต่อไปเป็นอย่างไรเนาะผมก็จะได้อธิบายให้เพื่อนๆฟังนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกฎกติกาต่างๆ แล้วก็วิธีก่อนที่จะถอนเงินเนี่ยมีกฎอะไรใดๆบ้างนะครับ ก็จะมาให้เพื่อนๆชมนะครับ เป็นไกด์นำทางแล้วกันนะครับ แล้วก็ให้ได้ดูของจริงเนาะว่าการเทรดการสอบกองทุนฟิวเจอร์เนี่ยของ Topstep เนี่ยเป็นอย่างไรนะครับ ขั้นตอนมีอะไรใดๆบ้าง เดี๋ยวเข้าไปรับชมกันในแดชบอร์ดกันเลยครับผม และสำหรับพอร์ต ห้าหมื่น ดอลลาร์นะครับ แล้วก็ผมเนี่ยได้ทำการสอบ สาม วันนะครับเพื่อนๆแล้วก็ผ่านเนาะซึ่ง Profit Target เนี่ยเขาเป้ากำไรนะครับก็จะอยู่ที่ หกเปอร์เซ็นต์ของพอร์ต ห้าหมื่น เนาะหรือว่า สามพัน ดอลลาร์นะครับ ผมก็ทำกำไรไปนะครับอยู่ที่ สามพันเจ็ด ดอลเนาะเพื่อนๆก็ผ่านไปนะครับ แล้วก็อีกกฎก็คือขั้นต่ำในการเทรดนะครับก็คือ สอง วัน day trading นะครับ ซึ่งแน่นอนผมเทรด สาม วันนะครับ แล้วก็มีกฎ consistency นะครับ ก็คือต้องต่ำกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเพื่อนๆ ซึ่งแน่นอนว่าถ้าเราเทรดกำไรไม่เกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของเป้าเนี่ย ก็คือเป้ากำไรเรา สามพัน ใช่ไหมเพื่อนๆ ถ้าเรา ที พี อ่าต่อวันนะครับ ไม่เกิน หนึ่งพันห้าร้อย นะครับ ยังไง consistency เราก็ต้องต่ำกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นอย่างแน่นอนเนาะเพื่อนๆ อันนี้น่าจะพอเข้าใจเนาะ แล้วก็ วันที่ปิดทำกำไรต่ำสุดนะครับก็คือ ห้าร้อยห้าสิบหก แล้วก็ทำกำไรมากสุดก็คือ หนึ่งพันสี่ร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ วันแรกนะครับผมเทรดไปเนี่ยก็ปิดทำกำไรไปที่ ห้าร้อยห้าสิบหก ดอลนะครับ วันต่อมาก็บวกเก็บมาอีกประมาณ หนึ่งพัน ดอลเนาะเพื่อนๆ ก็เป็น balance รวมเป็น ห้าหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบ ดอลนะครับ แล้วก็ ข้ามเสาร์อาทิตย์มาเนาะวันจันทร์นะครับ ผมก็เปิดเทรดแล้วก็ทำกำไรได้ หนึ่งพันสี่ร้อยหกสิบเจ็ด ดอลนะครับ ซึ่งปิด balance ไปที่ ห้าหมื่นสามพัน เนาะก็จึงทำให้ผมได้ผ่านเนาะเพื่อนๆ แล้วก็สอบผ่านเป็นที่เรียบร้อยแล้วใช่ไหม หลังจากที่เราสอบผ่านนะครับ ผมก็ยังไม่รู้เนาะว่าขั้นตอนต่อไปต้องทำอะไรนะครับ เช็คอีเมลแล้วก็ยังเงียบนะครับ ทางกองทุนก็เงียบแล้วแบบก็ยังไม่เข้าใจนะครับว่าต้องทำอะไรนะครับมาพอมาดูกดหน้าแดชบอร์ดแบบนี้ก็อ่ะไม่มีอะไรนะ ก็คือทางกองทุนเนี่ยเขาจะปิดพอร์ตไปเลยนะครับเพื่อนๆ และเราก็ค่อยเข้ามาเช็คอยู่ในตรงนี้เอาละกันนะครับ ก็หลังจากที่ผมสอบผ่านนะครับเพื่อนๆ พอดีผมก็ได้อัดคลิปไว้เนาะอ่ะเดี๋ยวผมจะเอามาให้เพื่อนๆชมนะครับว่าขั้นตอนหลังจากที่ เราสอบผ่านแล้วนะครับ เราจะต้องทำอะไรบ้างเนาะเพื่อนๆสำหรับขั้นตอนหลังจากที่เราสอบผ่านนะครับ ทางกองทุนเขาก็จะปิดพอร์ตให้เรานะครับ ก็จะเป็น Account Pass นะครับ ก็คือเป็นบัญชีที่ผ่านนะครับ เพื่อนๆ ก็เราสามารถเข้ามาที่หน้าเมนู Account นะครับ แล้วก็กดคลิกเข้ามาได้เลยนะครับ ทางหน้าแดชบอร์ดของทาง Account เราเนี่ย ก็จะมีปุ่มสีเขียวๆนะครับ ก็จะขึ้นเป็น Activation Express Funded Account นะครับ ก็สามารถคลิกไปได้เลยนะครับเพื่อนๆ เมื่อคลิกเข้ามาเนี่ยเขาก็จะให้เราอ่านรายละเอียดนะครับ ก่อนที่จะกด continue ผ่านไปเนาะเพื่อนๆอ่ะผมก็ได้ อัดคลิปไว้พอดีนะครับ ก็อ่านดูก็เป็น detail นะครับ เป็น info เนาะเพื่อนๆ กด continue ไปนะครับ เขาก็จะให้เรารีวิว agreement นะครับเพื่อนๆ ก็ดูอ่านสัญญานะครับเพื่อนๆ อ่านสัญญาเนาะแล้วก็กด continue ไปนะครับ และเขาก็จะให้เรากด sign เนาะ agreement sign นะครับ ก็คือกดยอมรับข้อตกลงเงื่อนไขกับทางกองทุนเนาะคือการเซ็นสัญญานะครับ ก็กด continue ไป แล้วก็กด activation fee ก็คือถ้าใครเนี่ยไม่ได้จ่ายหรือไม่ได้ซื้อแพ็กเกจอย่างผมนะครับ ก็คือเราต้องจ่ายเนาะเพื่อนๆขั้นตอนนี้ก็คือเราต้องจ่ายเงินค่า activation นะครับ แล้วก็ ถ้าในเมื่อเราไม่ต้องจ่ายนะครับ ก็สามารถกด create account ไปได้เลย พอกดมานะครับ ก็รอสักพักเนาะเขาก็จะสร้างเนี่ยเห็นไหมเพื่อนๆก็สร้าง พอร์ตขึ้นมานะครับ เป็น Express Funded นะครับ ซึ่งเป็นพอร์ตจริงเนาะเพื่อนๆ หลังจากที่เราได้พอร์ตจริงมานะครับ balance ของพอร์ตเนี่ยจะไม่ขึ้นบอกว่าเป็น ห้าหมื่น ดอลอะไรอย่างนี้นะครับ balance เนี่ยจะเริ่มต้นจากศูนย์เนาะเพื่อนๆ และเราสามารถดาวดาวนะครับสูงสุดอยู่ที่ สองพัน ดอลก็คือสามารถติดลบได้ สองพัน ดอลจากศูนย์นะครับ เราเนี่ยต้องทำกำไรขั้นต่ำนะครับก็คือวันละ หนึ่งร้อยห้าสิบ ดอลลาร์นะครับขั้นต่ำ ห้า วัน เป็นวันที่ไม่จำเป็นต้องติดต่อกันก็ได้นะครับเพื่อนๆอาจจะมีวันลบวันบวกอะไรอย่างนี้ แต่วันบวกเนี่ยก็คือขั้นต่ำต้องบวกให้เกิน หนึ่งร้อยห้าสิบ ดอลลาร์นะครับ และก็ขั้นต่ำก็คือ ห้า วัน net profit นะครับเพื่อนๆก็คือผลกำไรรวมเนี่ยเราก็จะสามารถถอนได้ทันทีหลังจากที่เรามีกำไร ห้า วันขึ้นไปเนาะเพื่อนๆ ถ้าครบ ห้า วันก็คือสามารถ request payout ได้ทันทีนะครับ โดยที่เราจะสามารถถอนเงินกับทางกองทุนได้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์จากกำไรที่เราทำได้นะครับ อย่างเช่นสมมุติว่า เราทำได้ หนึ่งพัน ดอลลาร์ใช่ไหม เราจะมีสิทธิ์ request payout นะครับ ถอนเงินได้แค่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สำหรับเงินที่เราทำกำไรมาได้ทั้งหมดก็คือ ห้าร้อย ดอลลาร์นั่นเองเนาะเพื่อนๆ แต่เงิน ห้าร้อย ดอลลาร์นั้นนะครับ เราก็จะสามารถ request payout แล้วก็รับเงินได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ โดยที่ไม่ต้องหักส่วนแบ่งใดๆกับทางกองทุนเนาะ ก็คือกฎนี้ก็น่าจะรู้กันนะครับ มันก็เป็นข้อดีสำหรับกองทุนนะครับ แล้วก็ส่วนเงิน ห้าร้อย นั้นนะครับ เพื่อนๆก็จะ เก็บถูกเก็บไว้อยู่ในพอร์ตของเรานะครับก็จะเป็น balance เหลืออยู่ที่ห้าร้อยอะไรอย่างนี้เนาะเพื่อนๆแล้วเราก็เทรดไปให้เหมือนเดิมนะครับก็ทำกำไรขั้นต่ำห้าวันแบบนี้เหมือนเดิมแล้วก็สามารถถอนเงินกำไรที่เราสะสมมานั่นแหละ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของกำไรทั้งหมดที่เราหาได้แบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับก็เทรดไปเรื่อยๆก็ถือว่าเป็นข้อดีของทางกองทุนฟิวเจอร์นะครับเป็นกฎกติกาของ Topstep เขานะครับแต่เพื่อนๆอันนี้ผมก็ต้องขออภัยจริงๆนะครับซึ่งผมเนี่ยก็ได้เทรดแค่สองวันนะครับแล้วก็ตกในวันที่สองเนาะเพราะว่า เดี๋ยวมาดูนะครับพอร์ตจริงก็คือเมื่อ balance เริ่มจากศูนย์นะครับเพื่อนๆ balance เริ่มจากศูนย์ กองทุนเขาให้ขั้นต่ำตามกฎที่ผมพูดไปเนาะก็คือทำกำไรขั้นต่ำหนึ่งร้อยห้าสิบดอลลาร์ห้าวันใช่ไหม ผมก็เลยเปิดเทรดแบบเปิดเทรดทองคำเนาะเพื่อนๆแล้วก็ minimum ของอ่า contract size นะครับก็คือหนึ่งหลอตเนาะคือคือคือผมเลือกที่จะไม่เทรดไมโครเองนะครับอันนี้คือความผิดหรือความโลภของผมเองเนาะเพื่อนๆผมไม่ได้คิดอะไรมากมายนะครับสอบสามวันผ่านอ่ะ มาลองดูสักหน่อยว่าอ่ะเปิดหนึ่งหลอตเนี่ยเก็บสามร้อยจุดห้าร้อยจุดวันละสามร้อยดอลวันละห้าร้อยดอลเนี่ยห้าวันเนี่ยก็ได้ถอนแล้วอ่ะเดี๋ยวลองดูหน่อยละกันก็วันแรกนะครับก็เปิดบวกมาสองร้อยหกดอลเนาะอะไรประมาณนี้พอวันที่สองวันต่อมานะครับก็เป็นวันวันที่สิบหกนะครับซึ่งเป็นวันอังคารนะครับเพื่อนๆแล้วก็ผมเนี่ยได้ทำการเปิดติดลบนะครับเพื่อนๆเปิดติดลบแล้วก็ ใช้ความเสี่ยงอยู่ที่ประมาณห้าร้อยจุดเจ็ดร้อยจุดโดยประมาณนะครับเพื่อนๆก็หลังจากโดนนะครับเพื่อนๆก็น่าจะรู้นะว่าการเก็บกำไรกลับคืนมาเนี่ยก็คือเราต้องทำจุดให้เท่ากันก็คือสมมติผมเสียไปเจ็ดร้อยดอลใช่ไหมผมก็ต้องเปิดเทรดเก็บกำไรอีกเจ็ดร้อยดอลอะไรอย่างนี้เพื่อที่จะอ่าจะได้ balance เท่าเดิมอะไรอย่างนี้เนาะเพื่อนๆ ซึ่งแน่นอนว่ามันก็ยากขึ้นนะครับแล้วก็ ผมก็ได้เปิดเทรดแล้วก็ติดลบไปอีกนะครับยิ่งแย่เนาะเพื่อนๆแล้วอีกหนำซ้ำก็คือดอดาวเนี่ยก็เป็น trailing drawdown นะครับหลังจากที่ ผมได้กำไรสองร้อยดอลในวันแรกใช่ไหม Max Loss ของผมเนี่ยก็เลยอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อย นะครับในวันต่อมาก็คือวันที่สองนั่นแหละวันที่ตก คือพูดง่ายๆว่าผมเนี่ยสามารถลบได้แค่ หนึ่งพันแปดร้อย ดอลลาร์นะครับ และสุดท้ายนะครับก็ผมแพ้ไปประมาณสามเทรดละกันเนาะเพื่อนๆประมาณสามเทรดก็ลบไปนะครับ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบสอง ดอลนะครับก็คือมันเกิน max loss limit เนาะเพื่อนๆก็เลยตกไปสำหรับวันนี้ก็ถือว่าเป็น อีกหนึ่งการอัปเดตละกันนะครับสำหรับคนที่สนใจกองทุนฟิวเจอร์นะครับว่าการสอบการเทรดมันเป็นอย่างไรนะครับผมก็ทำให้เห็นภาพแล้วก็สอบให้เพื่อนๆชมแล้วนะครับเนาะก็อนาคตถ้ามีโอกาสอีกก็อาจจะมาอัปเดตให้เพื่อนๆชมอีกนะครับหรือใครอยากจะให้ไป สอบกองทุนหรือเป็นฟิวเจอร์กองไหนนะครับ ก็สามารถแนะนำแล้วก็มาพูดคุยคอมเมนต์กันได้นะครับเนาะชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปดีๆมาให้เพื่อนๆรับชมกันด้วยนะครับ วันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ